โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับตกมาชั่วโมงกว่านะดู น้ำเต็ม ตรงนี้เต็มพื้นตรงนี้เลย อุ้ยมีฟ้าแลบด้วยทุกคนโคตรน่ากลัว ถ่ายไปน่ากลัวเอ้ยอันนี้กลัวไปด้วย โอ้โหเนี่ยดูตรงนั้นตรงผ้าเขียวนะฮะของยายสมเนี่ยเก็บเพาะพันธุ์พริกไว้ ท่วมมาเลยครับโอ้ยฟ้ายังร้องอยู่เลยเดี๋ยวคลิปนี้เนาะคงไม่ได้พาไปผจญภัยอะไรมากมายนะฮะเพราะว่า วันนี้ก็ติดภารกิจเตรียมทำขนมอะไรด้วยนะฮะคืนนี้มีทำขนมส่งเขาด้วยนะฮะส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ โอ้โหอากาศเย็นสบายมากเลยทุกคนหนาวๆด้วยนะฮะวันนี้ผมใส่เสื้อกันหนาวเอานะฮะ ใส่เสื้อกันหนาวเอา โอเคเดี๋ยวนอกจากพามาดูบรรยากาศหลังฝนตกแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดกันนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์แป๊บนึงโอ้ย พี่เค ผมไม่ได้ดูเลยรถล้ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ฝนตกครับดินซุดเลยฮะ นะฮะ ที่ดินซุดเลย ดีไม่เป็นไรมากแค่กระจกเบี้ยวอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันครับ เอาดูก่อน กล้าไป ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะฮะในโรงเห็ด ไม่เก็บตอนนี้เดี๋ยวจะไม่ได้เก็บนะฮะ ไป เนี่ยโรงเห็ดนะครับ เห็ดนางฟ้านะครับ ว้าย ขอเซตพื้นที่แป๊บนึงนะ ทุกคน เนี่ยฮะโรงเห็ดฮะเดี๋ยวจะเก็บเห็ดนะครับ เห็ดอันนี้หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณมกรานะครับ อากาศค่อนข้างเย็น ใส่เสื้อกันหนาว ฟ้าร้องฮึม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  ก็น่ากลัว เย็นนี้สบายเลยไม่ต้องรดน้ำเห็ดเพราะอากาศ โดยรวมเขาเย็นอยู่แล้วนะครับ อากาศดีเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอากาศฝนตกเนี่ยเดี๋ยวเห็ดเขาก็จะแตกไปอีกครับ เดี๋ยวให้ดู นี่จะเห็นหรือเปล่านี่นะ จะแตกตรงนี้ อันนี้ผมเปิดปากความจริงเขาไม่ได้เปิดอย่างนี้นะผมเปิดปากเพราะว่ามันเป็นไรนะครับไรขาวเอ้ย ไรเห็ดไม่ใช่ไรขาวไรเห็ดนะฮะ นี่ผมก็เลยเปิดปากพอมันกินลึกเข้าไปแล้วมันแก้อะไรไม่ทันนะผมเลยเปิดปากแล้วก็ฉีด มาโตไฟกัสนะครับ ก็จะเรียกจำไม่ผิดได้เป็นชื่อนี้แหละมาโตไฟกัสโอเค นะฮะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ครับ เก็บเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดหน้าก้อนนะครับ ช้อนขูด แตกมาเรื่อยๆครับ ฝนตกนี้ได้เก็บกันทุกวันครับ อันนี้ออกอันนี้หยุดอันนี้อันใหม่ก็ออกครับ เกิดอากาศเขาชื้นเนี่ยอุณหภูมิก็ได้เนี่ยเขาจะออกมาเรื่อยๆ แต่ถ้าอากาศร้อนนี่คือหยุดชะงักไปเลยนะครับเป็นเกือบ10 วันก็มีนะครับ ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ ตกแรงมากเลย
ตลาดกันหมดอีกแล้วเขาก็มีหมอกขายดอกอยู่บ้าน
คลอง 12คลอง12ปิดหมดเลย2 อาทิตย์ อยู่อะไรก็ปิด
ถ้าสมบูรณ์ก็ปิด
ทำสมบูรณ์ ปิด เดี๋ยวใส่ทองมาเนี่ย
ใส่ท้องยังบ่ฮู้
ใส่ทองอาจจะปิด
ไหนปิดนี้
ฮะ
ซันสมุนปิดบ่
ปิด
ปิด
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
รู้แล้ว
พอ12อ่ะ
ปิด
ของสองปิดแล้ว
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
จะขายอะไรอ่ะ
ก็ไม่ต้องขายยังว่ะกินขี้
บ้าน
กินขี้
กินขี้แล้วทีเนี้ย
ชิบหายแล้ว
เกียร์มาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเร็ว
ไอ้เกี้ยว
มันหนาวเปลี่ยนผ้า
พี่ยานอดพี่ซื้อหมูมา2 โล พี่ซื้อไข่มาแพง
เปลี่ยนผ้าไม่ต้องอาบก็ได้
นี่หาซื้อผักมาทัน
เออ
แม่
ผมว่าได้หาคุดปูคุดปลาหากินแล้วเนี่ย
เห็นเลยร่มบางคนเละเละเลย
เออ
หัก
อยู่ในเราไปขายเขา เอา
โอเคครับ โควิดขนาดอยู่บนนอกยังต้องปิดนะทุกคน
อันนี้จะเอาขาห่อ
โอเค อันนี้เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปตัดกัน
อยู่โรงเรียนแล้วล่มไปอยู่น่ะ กระจายเลย
เออชอบมาแกล้งคนอื่น
เอออย่างนี้ก็ดีเนี่ย มันถูไปเลยอ่ะ
เนาะ
โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะฮะ